สวัสดีค่ะนะคะกลับมาแล้วกับSAMSAM THAILAND นะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้วใครบ้างที่ มีอาการนอนไม่เคยหลับนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะเราก็มาฝากเรื่องนี้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะเพราะว่ามันใครที่นอนไม่หลับก็ทำสูตรนี้ได้เลยนะคะเพราะว่ามันจะช่วยให้คุณนะคะนอนหลับง่ายค่ะตอนนี้ เราไปดูกันเลยว่าเราจะฝากอะไรมาให้ทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดนะคะไปดูกันเลยค่ะ แก้ปัญหานอนหลับยากแช่เท้าดูดพิษร้อนพิษสะสมในร่างกายนอนไม่หลับลองดูเลยนะคะ ปัญหาของอาการหงุดหงิดปวดหัวกลางคืนนอนไม่หลับรู้สึกกระสับกระส่ายเนี่ยอารมณ์แปรปรวนที่โมโหอาการเหล่านี้บ่งบอกถึงความผิดปกติในร่างกายของเรานะคะซึ่งส่งผลกระทบต่ออะไรหลายๆอย่างเช่น ส่งผลต่อความเครียดของเรานั้นเองก็คืออาการปวดหัวตึงบริเวณท้ายทอยคอบ่าไหล่ปวดตาแล้วก็ขมับนอนไม่หลับเป็นต้นนะคะ สุดที่แช่เท้านะคะดูดพิษร้อนมันจะมีอะไรบ้างนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ใบบัวบกแล้วก็ใบยะนางค่ะต่อไปก็เป็นผักบุ้งไทยค่ะแล้วก็ รางจืดนะคะน้ำมันหอมระเหยหรือมิ้นท์แล้วก็ น้ำสะอาดแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะขั้นตอนการทำ ตำเกลือแล้วก็สมุนไพรที่กล่าวมา ผสมส่วนผสมในลงในน้ำอุ่นเล็กน้อยจากนั้นหยดน้ำมันหอมระเหยยกลิงที่เตรียมไว้ 1-2 หยดนะคะแช่เท้าแล้วก็มือลงไปในน้ำทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีเมื่อครบกำหนดแล้วให้เช็ดมือแล้วก็เท้าให้แห้งแล้วทิ้งไว้ประมาณ3 นาทีแช่เท้าแล้วก็มือต่ออีกครั้งตามข้อ 3-4 ทำแบบนี้3 รอบเขาว่ากันว่าวิธีนี้จะช่วยให้คุณหายเครียดหายไม่สบายแล้วก็มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมได้ค่ะใครอยากหันมาดูแลตัวเองก็ลองสูตรนี้ได้เลยนะคะ โอเคนะคะสูตรนี้คุณก็เอากระมัง2อันนะคะอันนึงข้างล่างอันนึงข้างบนนะคะแล้วก็เอาแล้วแช่ไว้เลยทำตามที่สูตรเราบอกนะคะคุณก็มี สุขภาพที่ดีแล้วก็ หายการนอนหลับยากเลยนะคะตอนนี้นะคะถ้าคุณเห็นสูตรนี้ดีนะคะคุณลองไปแล้วถึงดีคุณก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักและด้วยห่วงใยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ